เรียนออนไลน์แล้วจะทำได้จริงไหม ทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมค่ะ เพราะว่าอาจารย์ต่ายค่ะจะลงคลิปไว้เป็นเรื่องอย่างละเอียดค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนสามารถดูทวนซ้ำได้หลายๆรอบ ทำจนกว่าจะเก่งนะคะ แล้วก็มีคลิป อธิบายรายละเอียดย่อยๆออกมาอีกที อย่างเช่นท่านวดเซตนี้ค่ะ ท่านวดเซตผ่อนคลาย อาจารย์ก็จะมีอีกคลิปนึงไว้สำหรับเวลาใครที่ดูไม่ทันนะคะ จะเป็นคลิปช้าๆ อธิบายขั้นตอนทีละขั้นตอนนะว่า มือลงยังไง ขึ้นยังไง น้ำหนักมือ ตรงไหนต้องหนัก ตรงไหนต้องเบา ตรงไหนต้องแบมือ ตรงไหนต้องกำมือนะคะ บอกอย่างละเอียดช้าๆนะคะ คือเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้เลย ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ถามเข้ามา แล้วเดี๋ยวเราจะมีทีมงานช่วยตอบให้ตลอดเวลาค่ะ แล้วก็มีอัปเดตเทคนิคตลอด มีท่านวดเพิ่มใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ อาจารย์ไม่หยุดพัฒนาค่ะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะเรียนนวดหน้า กัวซานวดศีรษะกับอาจารย์ต่าย ไม่สามารถเดินทางมาเรียนที่กรุงเทพได้ บอกเลยค่ะ เรียนออนไลน์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ